งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ดิฉันนางอุชนีมายา เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่โรงเรียนบึงงามพัฒนา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดที่โรงเรียนเสลภูมิ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าที่โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพที่โรงเรียนพนิชการ อุบลราชธานี และก็ศึกษาด้วยตัวเองในวุฒิพม จบปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านตัง ตำบลหนองแค อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันก็รับราชการอยู่ที่โรงเรียนบ้านตังไม่ได้ย้ายไปไหนเลย รวมระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ สามสิบหก ปี สี่ เดือน ยี่สิบสี่ วันค่ะ สมรสกับนายสุภาวัฒน์มายา อาชีพซ่อมรถ มีบุตรสองคน คนโตรับราชการครู คนที่สองไปทำงานบริษัทอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ตลอดระยะเวลาที่รับราชการทำงานด้วยความเต็มใจ เต็มที่กับงานทุกครั้ง ดีใจที่ได้เป็นครูค่ะ เราเป็นลูกชาวนา พ่อแม่ลำบาก ก็คิดว่าการศึกษาจะทำให้เรามีอาชีพที่ดีขึ้น สามารถเลี้ยงชีพและดูแลพ่อแม่ได้ จึงได้ มาสอบบรรจุครู และก็ได้เป็นครูจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ในการรับราชการครูเนี่ย มันลำบากเพราะครูมีหลายหน้าที่เราจะต้องเต็มที่กับงานที่เราทำรักในงาน รักศิษย์เหมือนลูกหลานให้ความรักความอบอุ่นแก่เขาเหมือนลูกเรา ชีวิตหลังเกษียณก็คิดว่าจะกลับไปเป็นเกษตรกร ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ก็เป็นแค่ความคิดความอ่านเฉยๆต้องดูที่สุขภาพตัวเองอาชีพหลักก็คือจะต้องดูแลหลานล่ะค่ะ
ผมนายสุริยงนรสารเป็นครูที่โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคารครับผมเกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง บริหารการศึกษาครับผมบรรจุที่โรงเรียนบ้านสงยาง ขึ้นอำเภอราศีสไลยแต่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นโรงเรียนอนุบาลศิลาราชนะครับคือจริงๆผมจบเกษตรนะครับผมจบปวสเกษตรตอนนั้นก็ตั้งใจอยากจะเป็นเกษตรตำบล แต่ด้วยความ แม่แล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ย เข้าใจแล้วก็ภูมิใจว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ได้อยู่บ้านก็เลยให้มาสอบบรรจุครูปรากฏว่าอาจจะเป็นโชคดีครับก็เลยสอบบรรจุลงที่ อำเภอของตนเองได้ก็เลยได้เป็นครูจนถึงปัจจุบันครับผมจะภูมิใจมากเพราะว่าผมได้ทำหน้าที่ความเป็นครู ได้ดีที่สุดแล้วแล้วก็ถึงวาระสุดท้ายครับอันนี้คือความภูมิใจผมจะเน้นที่สุดก็คือเรื่องความเสียสละเรื่องเวลาผมจะอุทิศเวลาให้กับทางทางราชการและว่าอุทิศเวลาให้กับทางลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะนักเรียนที่ผมสอนเนี่ยเขาจะเป็นเด็กมัธยมบางครั้งก็ต้องมาเป็นเพื่อนเขาให้ให้ได้นะครับเพื่อที่อยากจะได้ใจเขาอันนี้คือหลักการทำงานครับด้านวิชาการเนี่ยต้องมาก่อนแต่ที่สำคัญคือด้านสนับสนุนครับก็คือด้านสละเวลาสละทรัพย์สินบางอย่างบางส่วนที่จะช่วยให้ราชการไปได้อันนี้ครับก็อยากจะฝากน้องๆที่อยู่ข้างหลังก็คือความเสียสละสำคัญที่สุดครับส่วนใหญ่แล้วก็เคยได้ยินเพื่อนเขาบอกว่าจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่บังเอิญผมไม่มีหลานที่จะเลี้ยง <laughs> มีลูกอยู่เขาก็ทำการทำงานก็คงคิดว่าจะถ้าจะไปประกอบธุรกิจก็คงจะไม่สู้นักธุรกิจมืออาชีพไม่ได้นะครับก็คงจะเป็นนักทัศนศึกษาหรืออยู่บ้านประจำอย่างนี้แหละครับผมทำอะไรก็แล้วแต่อยากจะให้นึกถึงส่วนรวมประโยชน์ของส่วนรวมก็คือถ้าพูดง่ายๆถ้าคำที่เขาใช้ที่สุดก็คือเรื่องจิตอาสาครับอยากจะให้ท่านที่รับฟังตรงนี้นึกถึงไว้ก่อนว่าจิตอาสานี่สำคัญที่สุดครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพัฒนศักดิ์ชบา เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อย สาม ป หนึ่ง ถึงป เจ็ด โรงเรียนบ้านเพียมาศแล้วก็ม หนึ่ง โรงเรียนราศีสไลม สอง ม สาม ม สี่ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยแล้วก็ไปจบปกศ ครูทุน นะครับที่วิทยาลัยครูสุรินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เริ่มบรรจุรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านกันทอมในตำแหน่ง ครูหนึ่งระดับหนึ่งแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเพียมาศเมื่อเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันนี้ครูคศสามที่โรงเรียนบ้านเพียมาศตั้งแต่รับราชการมามีความตั้งใจมีความวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตจนเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจแก่ผู้บังคับบัญชาทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองสมัยเมื่อก่อนนั้นนะครับเห็นว่าเป็นคุณครูอาชีพคุณครูนี่นับว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับในชุมชนของชาวบ้านผมเลยเห็นเขาแต่งตัวเห็นอะไรก็อยากจะเป็นครูกับเขาเลยตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้นะครับ ก็เลยคิดอยากจะเป็นครูนี่เกษียณไปแล้วก็คงคิดถึงโรงเรียนอยู่นะครับเพราะความ ที่อยากจะเป็นครูนะครับถ้าเขาให้เป็นผมก็อยากจะเป็นต่อนะครับถึงแม้ร่างกายของผมจะไม่เท่าไหร่แต่ก็ใจสู้ครับอยากให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียร ตั้งใจ ทำงานนะครับรู้รักสามัคคีรู้จักแบ่งปัน มีระเบียบวินัยในตนเอง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้ท่านก็จะได้รับผลสำลิดที่ดีตอบแทนมาครับ ก็ คิดว่าจะได้พักผ่อนนะครับคงไม่ได้คิดจะไปทำอะไรเพียงแต่ว่าจะรักษาสุขภาพตัวเองครับหากทาง ทางโรงเรียนหรือทางชุมชนหรือทางกลุ่มตำบลหนองแคของเรา ต้องการที่จะให้รับใช้ในส่วนใด กับผมก็ยินดีที่จะรับใช้ ทุกเมื่อครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลจันทร์ผาสุขค่ะ เกิดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสาม ชั้นประถมศึกษา อยู่ที่โรงเรียนบ้านด่าน จบชั้นป เจ็ด แล้วก็ไปต่อโรงเรียนราศีสไลมศหนึ่งถึงมศสาม โรงเรียนสตรีสิริเกต มศสี่ถึงมศห้า วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จ สอบได้วิชาเอกภาษาไทย โทบรรณารักษศาสตร์ บรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองบัวดง ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านด่านในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ พศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเพียมาศ จนถึงปัจจุบัน มันมีสิ่งที่คาใจตอนที่เรียนอยู่ป หนึ่งนะคะ อ่านหนังสือไม่ออก นะคะ ในห้องจะมีอยู่แค่คนสองคนก็ ก็ทำหน้าที่ไปไปหาลอกกับเพื่อนเขาแล้วก็มาให้เพื่อนลอกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็การลอกมันไม่ใช่ว่าเรารู้มันมืดมนไปหมดนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คาใจมากๆ ก็เลยอยากจะเป็นครู มุ่งมั่นที่จะเรียนให้เป็นครูให้ได้ นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ อ่านออกเขียนได้ทุกคนจะไม่ จะไม่ให้ ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ให้ความรักความ เมตตา อย่าไปท้อแท้กับอุปสรรคนะคะ ให้มุ่งหวังตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พอมาบรรจุเป็นข้าราชการครูก็ได้สอนป หนึ่งมาตลอดนะคะ ก็ ก็สมกับที่มุ่งหวังตั้งใจไว้นะคะนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนะให้มีความมุ่งมั่น ให้ใช้ความสามารถทุ่มเทในการสอน ให้เด็กได้รับความรู้อย่างเต็มที่ยิ่งสอนยิ่งได้ ครูก็ได้ประสบการณ์ ก็จะอยู่ที่บ้านมั่งแล้วก็ไปไปหาลูกไปอยู่กับลูก เพราะว่ามันมีสองที่ คนพี่ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ส่วนคนน้องก็อยู่ สกลนครนะคะ ก็ คนน้องนี่ก็จะมีรีสอร์ทไป ช่วยดูแลนะคะ ก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปหาความสุขใส่ตัวในบั้นปลายชีวิตนะคะ กับเพื่อนๆกับลูกกับหลานก็จะ เที่ยวไปอย่างนี้นะคะนะคะ เพื่อให้ชีวิตตัวเองอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายสนิทพรหมทา โรงเรียนบ้านดงแดงครับ วันเดือนปีเกิดผมเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสาม ประวัติทางด้านการศึกษาเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดที่โรงเรียนบ้านเปาะบึงบูรวิทยาคม เรียนจบชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามที่โรงเรียนบึงบูร และก็เข้าศึกษาต่อระดับปกส ที่วิทยาลัยครู สุรินทร์ เมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามได้บรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนบ้าน หลักด่านเดี๋ยวนี้เป็นหลักด่านหนองจอกที่ศิลาลาดครับ ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ประมาณ แปดปีครับก็เลย ย้าย เข้ามาประจำตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านดงแดงจนถึงปัจจุบัน ด้านครอบครัวก็ได้ สมรสกับ คุณครูมะลิ รมทา เดิมนั้นท่านศรีหวงศ์ มีบุตรด้วยกันสองคน ตอนนี้ก็ ศึกษาจบทั้งสองคนแล้ว อยากจะช่วยให้กับ ลูกๆหลานๆหรือเด็กไทย ที่ยังด้อยการศึกษาอยู่ให้เขาได้รับ การศึกษาให้เขา พัฒนาตัวเองไปอยู่ในสังคมได้อย่าง มีความสุข มีความปลอดภัยใน การประกอบอาชีพ ของเขา ก็สมดังใจที่ได้มาอยู่ใน สาขา วิชานี้คือความเป็นครูรู้สึกมีความภาคภูมิใจ เหมือนกับ การปฏิบัติหน้าที่นี่เหมือนกับอยู่ในครอบครัวเดียวกัน มีความทุกข์ความสุข ก็ ถ้ามีทุกข์ก็ให้ได้รับคำปรึกษาหารือจากคณะ เพื่อนครูเพื่อน รุ่นน้องรุ่นพี่ก็ปรึกษา ทั้ง ทั้งคุณครูทั้งผอ.และก็บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดี ก็เหมือนคล้ายๆกับอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนไว้ในโอกาสนี้ด้วย จงตั้งใจ เพื่อลูกศิษย์ เพื่อเด็ก บ้านนอกคนหนึ่งของเรานี่ให้ก้าวเข้าไปในสังคม ได้อย่างเต็มความภาคภูมิก็ ขอสนับสนุนคุณครู ทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านที่ ที่มองเห็นความสำคัญของการศึกษา คิดง่ายๆก็คือทำตัวให้ว่าง สร้างสังคมให้ให้เจริญ นะครับช่วยเหลือผู้ที่ ผู้ที่ด้อย ก็กะว่าจะ พัฒนาการศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการที่จะให้ช่วยเหลือก็ยินดีครับ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืน